เอา มื้อนี้กินข้าวกับไก่ มีทั้งไก่ มีทั้งไข่มื้อนี้ เดี๋ยวเอาให้กินก่อน เนื้อไก่ก่อน เนื้อไก่ เนื้อไก่ เอา มา มาตาบอดมาต้องพี่ไว้ ใช่ล่ะ ไปอยู่ไสน้อมื้อนี้ มานี่เนื้อไก่ เอาเนี่ย ตาบอด ตาบอด เอาพี่ไว้ พี่มา พี่ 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 อยู่พี่ ใช่ล่ะ เอานี่ ข้างหลังอยู่ อ๋อ ตาบอด เอา กินเบิดแล้วบ่นี่ ว้าย เบิดแล้ววะ เดี๋ยวพ่อเอาไข่ให้กินนำ เดี๋ยวพ่อให้ไข่ให้กินนำ เดี๋ยวจะปาก ครบสูตรเลยมื้อนี้ ทั้งไข่ทั้งไก่เลยมื้อนี้ ก็สิว่า กินบ่ แซ่บๆ เอา ว้าย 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 โอ้ย ไข่ไปหั่น หาวแท้วะ โอ้ย บ่ได้กินซ้ำพุ้น โอ้ย พุ้นพี่น้อง ผู้เพิ่นได้กินกันบัดนี้ ตกออกจากถ้วยไปเลยแหม โอ้ย พ่อบ่ได้กินซ้ำไข่ก็ได้ บ่ต้องมาแนม ไข่ก็ได้กินผู้เดียว จ้ำบาดเดียวตกพุ้นเลย โอ้ย บ่ได้กินซ้ำ